ครับสวัสดีครับผม นายวิจิตร คงวุฒิเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 12 ตำบลพนมครับ
ครับสวัสดีครับผมนายนฤนาถนิสมร เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบหมู่ที่ 12 ตำบลพนมอำเภอพนมครับผม
สวัสดีครับผมนายธนกรสเตม ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองหมู่12ครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่บริเวณของหมู่12ตำบลพนมอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเราจะจัดกิจกรรม ทางนี้มีผลผู้คนรักกันประสงค์ก็เพื่อให้ ชาวบ้านมีกิจกรรมร่วมกันได้เกิดความรักความสามัคคีเกิดขึ้นในชุมชน และในอนาคตเราจะได้มีพืชผักที่ปลอดสารพิษมาประกอบอาหารต่อไปครับผม
นี้มีกิจกรรม ของหมู่ 12 ในหมู่บ้านนะครับผมมาปลูกต้นไม้เป็น ประเภทผัก สวนครัวสมุนไพร แล้วก็ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันมาปลูกเพื่อ ไว้ใช้กินกันในหมู่บ้านนะครับแล้วก็ช่วยกันรักษา ไว้ให้พอได้ให้ลูกหลานใครผ่านไปผ่านมาก็ได้เอาไปใช้ ครับ ต้นไม้ที่ปลูกในวันนี้ก็ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านก็ช่วยกันรักษาดูแลนะครับให้มันงอกงามต่อไป ครับ